มีพระพุทธรูปนั่งอีกปางหนึ่งครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นปางที่สำคัญและก็มีตำนานที่น่าติดตามเป็นอย่างยิ่งนะครับชื่อของปางเรียกว่าปางสนเข็มก็คือปางที่ร้อยด้ายเข้าปลายเข้ารูเข็มนั่นเองนะครับซึ่งเป็นปางที่พระพุทธองค์ก็ได้ทรงกระทำด้วยพระองค์เองในครั้งพุทธกาลนะครับตามตำนานเนี่ยมีเล่าว่าใน การจำพรรษาพรรษาหนึ่งนะครับพระอนุรุทธะซึ่งมีเอตทัคคะในการที่ครองจีวรเก่าแล้วก็เป็นผู้ที่เหมือนกับสันโดษหรือมักน้อยนะครับใช้จีวรก็ใช้จนคุ้มค่าก็ปรากฏว่าพรรษานั้นเนี่ยจีวรของพระอนุรุทธะเนี่ยได้ขาดวิ่นจนกระทั่งว่าใช้การไม่ได้ก็จึงมีความจำเป็นที่จะต้องหาจีวรผืนใหม่หรือทำจีวรผืนใหม่ขึ้นมาใช้พอออกพรรษาเนี่ยพระก็มีเวลาแค่เดือนเดียวในการที่จะทำผ้าจีวรขึ้นมาใช้หรือที่เรียกว่าการกฐินนั่นเองนะครับพระอนุรุทธะท่านก็ไปแสวงหาผ้าปังสุกุลก็คือผ้าเศษผ้าที่อยู่ตามป่าตามเขาตามป่าช้าบ้างนะครับเพื่อที่จะมาเอาผสมกันแล้วก็เย็บเป็นจีวรในการที่พระอนุรุทธะหาผ้าอยู่นั้นเนี่ยเทพธิดาองค์หนึ่งซึ่งเคยเป็นภรรยาเก่าของอนุรุทธะในชาติปางก่อนนะครับก็อยากจะทำบุญและก็อยากจะให้ท่านเนี่ยได้สมประสงค์และตนเองก็มีผ้าอยู่นะครับซึ่งผ้าอยู่ซึ่งสามารถใช้ทำจีวรได้แต่ครั้นที่จะเอาไปถวายโดยตรงพระอนุรุทธะผู้สันโดษก็ไม่คงไม่รับดังนั้นก็จึงเอาไปแขวนเอาไว้ตามต้นไม้แล้วก็ทำให้มีเป็นผ้าเก่าเป็นหยักใยในทำนองนี้นะครับพระอนุรุทธะพอเห็นก็รู้ว่าเป็นผ้าปังสุกุลก็หยิบฉวยเอาไปพอได้ผ้าสมบูรณ์แล้วก็กลับไปที่วัดไปท่ามกลางสงฆ์นะครับพระสงฆ์พอได้ยินว่าท่านอนุรุทธะเนี่ยจะทำจีวรใหม่พระทั้งวัดเนี่ยนะครับก็มาช่วยกันเมื่อมาช่วยกันแล้วพระพุทธองค์ทรงทราบเรื่องพระพุทธองค์ก็มาด้วยเพราะว่าจะต้องทำผ้านี้ให้เสร็จภายในหนึ่งวันนะครับหนึ่งคืนหนึ่งวันเพราะฉะนั้นเนี่ยพระสงฆ์ก็มาช่วยกันพระเถรานุเถระก็มานะครับพระสารีบุตรก็มาพระโมคคัลลาก็มานะครับพระเถระทั้งหลายก็มาช่วยกันพระพุทธองค์ก็มาเป็นประธานและแบ่งงานกันทำไปพระพุทธองค์ก็เห็นว่ามีงานทำกันหมดแล้วพระองค์ก็ทรงช่วยร้อยเข็มสนเข็มนั่นเองนะครับนะพระมหาโมคคัลลานะเห็นดังนั้นว่าพระเนี่ยเร่งทำจนไม่มีเวลาทำกิจอย่างอื่นเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คงไม่มีใครจะมาถวายภัตตาหารหรือน้ำปานะอะไรทำนองนี้นะครับพระโมคคัลลานะก็เลยแปลงกายเป็นอุบาสิกาคนหนึ่งเดินเข้าไปในบ้านแล้วก็เป่าประกาศเรื่องที่พระสงฆ์โดยพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นประธานเนี่ยกำลังทำจีวรซึ่งเป็นเวลาที่จะได้บุญได้กุศลมากเวลาไม่นานนะฮะก็มี ชาวบ้านมีอุบาสกอุบาสิกานำน้ำปานะนำสิ่งของที่จำเป็นมาถวาย ซึ่งการทำจีวรก็เสร็จลงได้ในแพในเพียงค่ำคืนในเพียงหนึ่งวันนั้น ตรงนี้ก็คือประเพณีจุลกฐินนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ได้บูชาพระปางสนเข็มเนี่ยก็ถือว่าจะมีข้าทาสบริวารหรือว่ามีเพื่อนมากมาย หรือมีผู้ที่ให้ความช่วยเหลือมากมายในกิจการงานนั้นจนประสบความสำเร็จดังเช่นท่านอนุรุทธะ